อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ <laughs> สวัสดีทุกท่าน <laughs> เออตั้งแต่วันนั้น โอ้โอ้เอาเอาเอาจริงเลยวันนั้นเอาจริงเลยอู้นะมัน เพราะอะไรครับนะ เพราะอะไรแบบ ทนายก็ว่าโอ้ชุดนี้เขาทำงานระดับประเทศเลยนะตั้มนะ เขาทำงานระดับประเทศเขาไม่ได้กลัวเลยนะ ท่านก็ได้พูดว่า เออนี่นะครับนะอ่าอยู่เชียงใหม่ ผมก็เคยไปทำนะเชียงใหม่นี่นะ เออเชียงใหม่บอกว่าอะไรโกหกโกหกว่า เขาทำรีสอร์ทเนาะ บุกรุกบุกรุกป่าสงวนทำรีสอร์ทที่นี่ เขาโกหกว่า ทำให้ญาติเขาพัก เขาบอกว่าถ้าญาติมาก็ทำให้ญาติเขาพักเขาพูดมันนะแต่ไปเจอที่ไหนครับเจอที่อะไรที่ เฟซบุ๊ก เออไปบอกราคาไปค่าเช่าค่านั้นค่านี้มันอยู่ตรงนั้นหมดเลยก็อะไรครับรวบนะครับ โดนจับแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออทำสิบหลังที่นี่ เออเขาบอกว่าทำให้ญาติเขาเขานำสืบที่นี่นำสืบ เขาไปพบที่ไหนครับ เฟซบุ๊ก อันนี้ก่อนที่เขาจะลงพื้นที่เขาสืบหมดเรียบร้อยแล้วจะพูดให้ฟัง เออคิดว่าจะรอดคุกเหรอเขาไม่รอดครับพี่น้อง เอฟ ซี มีแต่ควายหน้าโง่เหรอครับที่ไปเชื่อ ก่อนที่จะลงพื้นที่หรือหลังลงพื้นที่เราคุยเรานั่นกับท่านโอ้ยครับผมว่าอยากเว่าซื่อๆดอกว่าอย่างมันตายก่อนนะ อ่าอันนี้เดี๋ยวมันตายก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันสู้ไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ พี่น้องรู้ไหมครับกี่มาตราวันนั้นครับที่เขา แจ้งความกล่าวโทษ จักหลายมาตราจักบ่หลายหลายบ่หลายแล้วครับจนลืมครับจำได้แต่มาตราสิบสี่ครับเลขหนึ่งกับเลขสี่พอแล้วมันชื่อว่าเออวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจที่มอบให้หยวก <laughs> เออโอ้ยครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจที่มอบให้หยวกเรา <laughs> กูจำได้แต่มือเดียวนั่นแหละ มันบ่ได้มันมันน้อยมาตรานะครับที่เขาแจ้งความขอโทษนั่นนะจะคิดว่ามันน้อยติครับลองไปดูที่ไลฟ์สดผม นะ มาตรานั้นมาตรานี้โบยครับพี่น้องมึงตายครับกว่า <laughs> มึงได้ปัดดินนอนแน่นอน <laughs> มึงได้ปัดดินนอนแน่นอนล่ะมึงอย่าเฮ็ดลิ้น กูบอกมึงแล้วนี่น่ะเป็นไงพวกมึง เห็นไหมเนี่ยเจ้าหน้าที่รับรองให้กูแล้วนี่ อืมนะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้กูแล้ว อืมเจ้าหน้าที่ฟังนะพวกมึงนะเจ้าหน้าที่ให้เอกสารแต่ละฉบับแต่ละฉบับให้ใครบ้าง เห็นไหมนี่ เห็นไหมเดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟังนะโครงการคอตสว่ายังไงนี่นี่ อืมโครงการเป็นยังไงเดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟังนี่พวกมึงพวกหน้าโง่มันวะ เป็นจะไดล่ะบัดนี้เป็นจะไดคะอืมนะ นี่นะคะหัวหน้าลาลานี่นะคะนี่นายนิทานนี่ให้กูแล้วนี่ออกให้กูแล้ว <laughs> เขาออกให้แล้วเขาก็แจ้งความกล่าวโทษล่ะเขาก็แจ้งจับล่ะอีหล่าเอ้ย ฮะมันเป็นจะไดครับบัดนี้ อะไรปัดดินนอนมันเป็น มันเป็นจังไหนช่างทำไว้ เฮือนกับบ่ย่างแล้วขายหมดแล้วครับ <laughs> ขายสู่คดีเข้าใจอยู่บ่อันปัดดินนอนน่ะบ่มีเฮือนอยู่ขายก็ยังมา <laughs> เอาก็ได้กวาดดินนอนเลยเนาะบัดนี้เออนะ สาดก็บ่ <laughs> ก็ได้ปูสาดนอนแล้วปูสาดนอนได้กี่ดินนั่นแล้ว เออขายก็บ่ได้ได้ขี้ดินบางหันเด้ขายก็บ่ได้ได้มันเป็นป่าสงวน <laughs> เขาเอาอีกบัดนี้ขายอีกเขาเอาอีกมัน <laughs> ขายก็บ่ได้ไปจิกล้าซื้อบัดนี้เอา อืมก็มีสิทธิ์เท่าไหร่มั่งเฮือนขายเท่านั้นตัว ขี้ดินขายไม่ได้ปฏิขายเฮือนกระตับขี้ดินกับบ่มีผู้ซื้อ <laughs> ย่านช่วยบัดนี้ซื้อกับคนดังเด้ เออช่วยหมาอีกบัดนี้เออเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะ เป็นยังไงล่ะที่นี่ เป็นยังไง ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้แล้วเห็นไหมคะผู้นำชุมชนก็รู้ค่ะ ผู้นำชุมชนก็รู้ค่ะนะทีนี้เห็นไหมคะมาชุดที่หนึ่งค่ะชุดที่สองค่ะชุดที่สามชุดที่สี่ค่ะ เห็นไหมพวกมึงเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่าครับเห็นเป็นจะไดบัดนี้เอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ลงมาชุดนี้น่ะเป็นจะได อ่ากูรู้หมดแหละกูไปด้วยบัดนั้นน่ะทนายก็โทรบอกกู สายน้ำอยู่กรุงเทพนะ กูต้องไป กูตัวก็เตรียมไปหมดแหละวันนั้นเพื่อจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงอะไรก็กูเตรียม ว่าจะสั่งว่าจะสั่งน้ำสั่งอะไรให้กาแฟกาแฟให้ท่านกิน แต่ว่าเออท่านไม่ต้องไม่ต้องครับไม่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 ต้องนั่นผม ผมมีงบลงมาอยู่แล้วไม่ไม่ต้องอันนั้นหรอกนะ อ่านะ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออบ่ได้ได้พี่น้อง เอฟ ซี ติดบอดติดบนเพิ่นบ่ได้เด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทำงานตรงไปตรงมาจริงๆเลยนะ เออนะ <coughs> แต่ผมไม่อยากพูดเฉยๆ ผมรู้ตั้งนานแล้ว <laughs> ก่อนที่เขาจะลงมาน่ะเดือนนึงแล้วเขาโทรมาบอกแล้วนะ อ่าก็ประมาณเดือนเดือนนึงนี่แหละพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนนี้ผมทำงานอยู่เอ่อที่ภูเก็ตนะครับตอนนี้นะ เอ่อตอนนี้ก็เอ่อเขามาจับรีสอร์ทรีสอร์ทที่ภูเก็ตนะครับตอนนี้นะ อืมนะ ออกจากเราก็ไปที่อื่นต่อนะครับพี่น้องเห็นไหมล่ะโอ้ย ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเห็นไหมครับพวกมึงเห็นไหมเห็นไหม ชุดแรกเข้าข้างกันเด้ป่ะนี่ เอื้อประโยชน์ให้มันทีนี้โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่าเขาจะหยุดแต่มันหยันเขาอีกแหละทีนี้ เห็นไหมครับเพราะความปากดีไง ความปากดีของมึงนี่ไม่ได้ธรรมดานี่มันมันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะมึงโง่ นี่แหละเขาเขาว่าโง่และอวดฉลาดครับนี่แหละครับมีแต่ความชิบหายไง อ่า หุบปากไม่ได้ไงครับ โอ้ย ปากดีปากเก่ง มึงจะโทษใครไม่ได้ทีนี้ คลิปก็ซวยเพราะปากมึง นะ <coughs> อ่าคลิปก็ซวยเพราะปากมึงไลฟ์สดอะไรหลักฐานก็มาจากมึงทั้งนั้น เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาพูดโอ้ย หยุดได้หยุดนะเลิกได้เลิกซะนะอย่าหาว่าไม่เตือนนะ นะ เออเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่าคะ นะ พวกมึงเป็นไงล่ะ ปากดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ปากดีไงครับ ปากดีปากเก่งไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ ออกมาพูดเยาะเย้ยออกมาพูดถากถางว่าเจ้าหน้าที่เซ็นรับรองให้มึงแล้วออกเอกสารให้มึงแล้ว เป็นไงล่ะครับนี่โดนตั้งคณะกรรมการสอบครับซวยหมาอีกครับจะได้ออกจากหน้าที่หรือไม่ได้ออกครับตอนนี้ ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วครับนี่ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือเปล่าครับ ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วครับจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวคนแทงเข้าไปอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับนะ เป็นยังไงล่ะทีนี้ ลองดูสิครับเอาตำแหน่งเอาหน้าที่ของตัวเองมาเสี่ยงครับ กฎหมายก็คือกฎหมายครับไม่ไว้หน้ากันนะครับนะ เพราะอะไรครับประชาชนก็ต้องการความโปร่งใสเหมือนกัน แต่ละชุดแต่ละชุดในนิทานนี้ลงมามันโปร่งใสไหมครับ มีแต่ชุดสุดท้ายนี่ครับ ชุดของพยัคฆ์ภูมิมาเนี่ยลงมาโปร่งใส ไม่คลุมเครือชัดเจน ต่างทุกคนก็อะไรครับ ตบมือแล้วก็ยกนิ้วให้ นะครับเนาะ ให้กำลังใจ ตรงไปตรงมาผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับ ท่านอนุญาตให้ถ่ายคลิป ผมไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวผมรู้บ้านกุกกล้วยนี้ดัง ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักสื่อใหญ่ นะผมต้องทำงานตรงไปตรงมา อ่านะครับนะผมไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวที่ดินของผมไม่มีสักหยิบมือเดียว เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ ผมฟังตั้งแต่อยู่บ้านผู้ใหญ่แล้ว ผมถือว่าประทับใจมาก พูดจาฉะฉาน ตรงไปตรงมา รู้จักข้อกฎหมาย พูดทำให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็มีการตรวจแปลง เขาจะไม่มีการข่มขู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ